อย่าเรียกร้องความสนใจ โดยใช้เรื่องดราม่า
โดยใช้เรื่องดราม่า คำว่าดราม่าคืออะไร
เออดราม่าก็เช่นแบบ ฉันอยู่ไม่ได้
เออ
อย่างน้อยถ้าคนเก่าไม่สนใจ คนใหม่มันมีสนใจแน่
ถูก
แบบฉันต้องคิดดูใหม่แล้วว่าว่าเธอเป็นคนยังไง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เลิกปะล่ะเลิกปะล่ะ
เออ จริง
จริง
ทะเลาะกับแฟนนั่งกินข้าวกันสองจานอะหิวอะตอนเด็กๆเคยแบบ
แล้วก็
อยากหยิกแขนอยากหยิกแขน
เออแบบว่ามันเจ็บปะ
นั่งร้อง แต่มันแต่พอเอามีดมาว่ามันน่ากลัวไม่เอานี่กูทำอะไรวะเนี่ย
เออ เวลาที่ทะเลาะกับผู้ชาย นางจะชอบโพสต์ story แบบว่าเพ้อพกพเนจรแบบเศร้า ยิ่งเธอดราม่าผู้ชายจะยิ่งคิดว่าตัดสินใจถูกแล้ว
ถูกต้องเออ
เออ
สุภาษิตสอนหญิง EP นี้ อย่าเรียกร้องความสนใจ โดยใช้เรื่องดราม่า
โดยใช้เรื่องดราม่า
เคยเป็นไหม
เอาอีกแล้ว ขัดขัดใจเขาผู้หญิงคนอื่นเขาคงบอกมึงขัดใจกูอีกแล้ว
เธอทุกคนย่อมเคยเป็นก่อนที่จะมาตกตะกอนทุกวันนี้ได้มันเคยเป็นอยู่แล้ว
ดราม่าเก่ง
ดราม่าเก่งกับผู้ชงผู้ชายกับแฟน กับแม่กับเพื่อนอะไรดราม่าแต่วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของแบบกับแฟนละกัน
อืม เราจะเป็นแนวแบบผู้หญิงแบบ classy ทุกคนค่ะ เพราะเวลาปกติ
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีปัญหากับผู้ชาย ผู้หญิงส่วนมากก็จะดราม่าเสียใจวันนี้เราจะมาปลุกไฟว่าไม่เอา
เออ ไม่ได้
เออ ไม่ดราม่า
เหมือนว่าดราม่าเรียกร้องความสนใจจากเขา
เออ
ซึ่งเราเคยเป็นในสมัยเด็ก แล้วพอโตขึ้นอ่ะ โอ้โหโคตรน่าอายเลยตอนนั้นอ่ะ
กลับย้อนกลับไปดูเอ้ย
ย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองตอนนั้นคือแบบนี่กูทำอะไรวะเนี่ยอะเหมือนแบบว่าสมัยก่อนเวลาทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็จะมึงอยู่ไหน
เออ อืมอืม
ออกไปกินเหล้าออกไปถ่ายให้หึงให้หวง ให้อะไรแบบกินเหล้าทุกวันแต่งตัวยั่วเพ
อันนี้เป็นเป็นเหรอ
ศ เป็นเป็นสมัยก่อนคือแบบยี่สิบต้น
อ๋อโอเค
ยี่สิบการที่จะแบบอยากให้แฟนมาแบบหึงหวงสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบสร้างเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมา
เออเรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจซึ่งแบบซึ่งมันก็ได้ผลนะ แต่ว่ามันเป็นการลดคุณค่าในตัวเองเว้ย
เรื่องดราม่าอะไรบ้าง บางคนไม่เข้าใจคำว่าดราม่าคืออะไร
เออดราม่าก็เช่นแบบ ฉันอยู่ไม่ได้ สมมติว่าสมมติจะเลิกกันแบบว่าอยู่ไม่ได้
ร้อง
แบบไม่มีเธอจะฆ่าตัวตายจะอะไรไปอ้อนวอน
ไปอ้อนวอนเขา อืม
คือจริงๆ
ทำได้นะ
คือทำได้แต่ว่าอย่าทำดีกว่า มันจะเหมือนไปอ้อนวอนความรักจากใครคือ
ไปขอความรักจากเขาเกิน่ไปเธอ
ใช เกินไป ถ้ามันขอความรักในขั้นที่มันโอเค มันโอเค แต่
อื ม
ผู้หญิงเราอย่างเงี้ย มันจะต้องมีคุณค่าในตัวเองแบบ ไม่ไปเรียกร้องอะไรแบบนั้นเว้ยทุกคนคืออย่างเราโตมาเนี่ยมันตกตะกอนได้ว่าสิ่งที่จะเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นได้ดีก็คือการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง
อืม ใช่ แล้วคนมันจะสนใจเราเอง เวลาที่เราเห็นคุณค่าตัวเองอ่ะ คนเขาจะสนใจเราเองว่า เออ คนเนี้ยมีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
ใช่ ใช่ โดยที่ไม่ใช่เรื่องเศร้า
อืม
เรื่องแบบ
ไปทำอย่างนั้นให้เขาสนใจ
ดา เรื่องดราม่า
เออ
คือเราเอาเรื่องที่มันปรุงแต่งที่มันดีกับตัวเราอาทิเช่นทำการทำงานให้มันดีนะ แล้วก็อย่างที่เราเคยพูดกันเสมอ
เออ พื้นฐานแรก
พื้นฐานเลยเรื่องแบบ
อืม
อย่าใช้เรื่องดราม่าให้ใช้เรื่องการดูแลตัวเองทำยังไงให้สวยขึ้นทำยังไงให้รวยขึ้นทำยังไงให้เก่งขึ้น
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยผู้ชายอะหรือคนอื่นอะเขาจะมาสนใจเราเอง โดยที่เราไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยทุกคน
อยู่นิ่งๆ สวยๆค่ะ
เอออยู่นิ่งๆ สวยๆทำของเราไปเนี่ยเนาะ
เออ topic วันเนี้ยคืออยากจะสอนหญิงว่า เฮ้ยเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เธออย่าดึงดราม่า
อืม เออ ใช่
เออ เข้าใจใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าการที่ดึงดราม่ามันทำให้เธอดูน่ารำคาญเว้ยหญิง เข้าใจใช่ปะเออ
<laughs> ถูก การที่เขาอยากจะกลับมายูจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
เออ
ใครที่ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะน้องๆหนูๆหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นแบบนี้
เออ
เพราะว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์และผู้หญิงในยุคใหม่แล้วอะเขาจะต้องมีความ
อืม
confidence สูง มีความมั่นใจ
อ่ะ
มีความแกร่งในตัวเอง
เออ ฉันอยากจะยกตัวอย่าง คือเหมือนทุกคนอ่ะให้ความสำคัญ topic ในชีวิตต่างกันบางคนให้ความสำคัญเรื่องหน้าที่การงาน
อืม
บางคนแบบจริงจังกับความรักเออทีนี้น้องฉันอ่ะโฟกัสในเรื่องของความรักด้วย
อืม ความรักเออ ความรักเออ
ช่วงช่วงวัยด้วยเธอเข้าใจใช่ไหม
อืมวัย ยังวัยรุ่นอยู่
เออ เวลาที่เหมือนทะเลาะกับผู้ชายทะเลาะกับแฟนหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
นางจะชอบโพสต์ story แบบว่าเพ้อพกพเนจรแบบเศร้า เธอเข้าใจใช่ปะ
เออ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 
แล้วนางก็จะชอบมาแบบเออปรึกษาฉันว่าเออ
อืมอืมอืม
เนี่ยพอดีผู้ชายคนนี้มันเพียบพร้อมไม่หมดเลยแล้วอยากได้คนนี้แต่เผอิญผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพักสถานะกันไว้
อืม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 
แล้วนางก็ดราม่าเช้ากลางวันเย็น
อืม
แล้วฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยหยุดดราม่ายิ่งเธอดราม่าผู้ชายจะยิ่งคิดว่าตัดสินใจถูกแล้ว
ถูกต้องเออ
เออเออ
ถ้าเธอยิ่งดึงดราม่าผู้ชายจะคิดว่า
ถูกกูคิดถูกแล้ว
กูถูกแล้วที่กูเลิกกับมึง
ใช่เพราะว่า
อ่ะแล้วเธอบอกน้องเขาว่าอะไร
ฉันก็เลยบอกว่า อันดับแรกลบโพสต์ดราม่าเรียกร้องความสนใจว่าเธอเศร้าเธอเพ้อพกก่อนแล้วเธอก็ไปใช้ชีวิตของเธอ
อืม
แบบทำงานอะไรอยู่เธอก็โพสต์เรื่องงานของเธอไป
อืม
วันนี้เธอเธอมี activity อะไรที่เป็นพลังบวกเธอโพสต์แบบนั้นดีกว่าเว้ยแล้วผู้ชายจะเขาจะจะงงเขาจะงงว่าอ้าวทำไมมึงไม่ดราม่ากับกูวะเออใช่ไหมนั่นแหละคือการเรียกร้องความสนใจที่ถูกต้อง
อืม อืม เขาเขาจะ ใช่แล้วผู้ชายจะแบบว่า ถูกต้อง
แบบมีเทคนิคเออ
ถูกต้องอันเนี้ยเอ้ยเลิศอันเนี้ยคือการเรียกร้องความสนใจที่ฉลาด
เออ เออ
เออ
มึงไปทำเลยเลยไปวาดรูปล้างจาน
ต้อง
มึงถ่ายรูปตอนตัวเองล้างจาน
ทำ เออ
รักสวยรักงามรักสะอาดไปเลยทายีนไปเลยผู้ชายงง
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออ
อย่างน้อยถ้าคนเก่าไม่สนใจ คนใหม่มันมีสนใจแน่
ถูก
เดี๋ยวฉันจะยกตัวอย่างเรื่องของฉันเอง ซึ่งตอนนั้นก็อยู่กับเยนี่ด้วย
เออ
ก็คือว่าเหมือนแต่ก่อนอะคือทะเลาะกับแฟนแล้วก็แบบชอบดื่มมากจะแบบชอบดื่ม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 แล้วพอดื่มก็จะแบบโทรไปทะเลาะโทรไปด่ากับแฟน
อืม เออ เออ
ซึ่งตอนที่ด่าจำอะไรไม่ได้แล้ว คือภาพตัดไปแล้วยายนี่จะรู้
เออ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไร
เออ
เธอมันเป็นจริง ๆอ่ะการที่เราแบบทำอย่างเงี้ยมันคือการดราม่านะคือ
เนี่ยคือการเรียกร้องความสนใจไง
ฉันจะเล่าให้ฟังไว้คือเหมือนพอเธอเมาใช่ปะคือเหมือนเขาก็ทะเลาะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเมาเขาก็โทรแบบปั่นประสาทกันเรียกร้องความสนใจ
ปั่นประสาท
เลิกปะล่ะเลิกปะล่ะ
เออเลิกเออ แล้วก็แบบเลิกปะล่ะชอบพูดมากแต่ก่อน
อืม เลิกปะล่ะพูดอยู่คำเนี้ยเลิกปะล่ะเลิกปะล่ะฉันก็เลยถามเฮ้ยนี่โอเคใช่ปะแล้วด้วยความที่นางแบบดราม่าแบบดราม่าใส่ตัวเองไปตัวเองบอกเฮ้ยอันนี้โอเคเว้ยพอตื่นมาทุกอย่างมันแย่เธอ
เดือดอะเดือด เออ ทุกอย่างแย่มากแบบโทรไปเคลียร์กับแฟนแล้วแบบเฮ้ยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอะแล้ว
เออ อืมไม่รู้ตัวงง
ไม่รู้คือรู้ว่าพูดรุนแรงกันแต่ไม่ได้รู้ว่าแบบขนาดนี้ไอ้อุ้มบอกว่ามึงโอเคใช่ไหมมึงพูดกันขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ อืม เออ เออ
ฉันก็บอกว่า เออปกติมึงแต่จริงๆคือมันไม่ปกติแล้วคือผู้ชายจะไม่เอาฉันแล้วตอนนั้น ซึ่งเป็นการเรียกร้องความสนใจที่ผิดมากซึ่งแฟนฉันจะบอกว่าแบบฉันต้องคิดดูใหม่แล้วว่าว่าเธอเป็นคนยังไง
เออ เออ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
พอทะเลาะกันมันก็จะมีความตึงใส่กันใช่ปะด้วยความเป็นชะนีก็จะเรียกร้องความสนใจและนี่เป็นการเรียกร้องแบบดราม่าคือเลิกปะล่ะเลิกปะล่ะ
ใช่อี เลิกประหลาดด่าสารพัดสารเพคือแบบอีโก
เออ เธอแล้วถ้าเขาเลิกจ้ริงขึ้นมา
อีกโอ้ยตอนนั้นเหมือนจะเลิกจริงแล้วดิฉันก็แบบอะไรวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ฉันก็เลยบอกว่า
เออ
จากนี้ปฏิญาณตนเลยว่าจะไม่กินเหล้าที่ไม่มีสติ
อืม
อีกแล้ว
เอาจริงนะดราม่ามันมีหลายแบบบางคนอะไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือดราม่าหนึ่งเลยร้องห่มร้องไห้ใช่ปะร้องห่มร้องไห้ไปร้องกับเขาอะไรเงี้ยเธอเธอร้องได้นะเว้ยแต่เธอร้องในพื้นที่ตัวเองเชื่อฉัน
อืม อืม ถูก ใช่ ใช่
ข้อที่หนึ่งนี่คือดราม่าที่หนึ่งด่าอย่าไปดราม่าร้องไห้ต่อหน้าผู้ชายสื่อโซเชียล
คือบางคน ร้องไห้ลงโซเชียลไม่ได้คือถ้าเป็นแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้
เออ
close friend โอเคแต่ถ้าเป็นสาธารณะมันจะแบบมึงทำอะไรของมึงเนี่ยไม่ได้มัน่ผิด
close friend เออ เออใช
คือถ้าจะเศร้าเศร้าในเศร้าได้ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องแข็งแกร่งเป็นหินหินตลอดเวลา
เออ
มันทุกคนมีความรู้สึกเว้ยแต่อย่าเอามันออกไปขนาดนั้นอืม
อืม ถูกค่ะไม่ไหวจริงๆก็เฉพาะเพื่อนสนิท
ใช
แล้วก็ข้อที่สองคือทำร้ายตัวเองดะเป็นการดราม่าที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่แย่ที่สุดแล้วทำร้ายตัวเองในที่นี้คือหนึ่งแบบอดอาหารแบบไม่กิน
่ เออ อืม กินกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันฉันกินอะไรไม่ลงเฮ้ยมึงเชื่อมึงกินได้มึงเชื่อกูมึงกินได้เว้ย
อืม ได้จริง
จริง
ทะเลาะกับแฟนนั่งกินข้าวกันสองจานอะคือเพราะว่าเรารักตัวเองไงก็หิวอะเราก็กินสิวะ
แล้วก็ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือไปสำมะเลเทเมา
อืม
จนควบคุมตัวเองไม่ได้ อันนี้คือการดราม่าอย่างหนึ่งนะเว้ยเธออย่าทำเว้ยมันเสียสุขภาพแล้วเธอ
อย่าทำอย่าทำ
control ตัวเองไม่ได้แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเธอ
จะปลอดภัยไหม
อันนี้คือเป็นการเรียกร้องความสนใจที่แบบดราม่าและ cheap มากสำหรับฉั
อืม ใช่ พอมันโตขึ้นอะเวลาที่เราทะเลาะกับแฟน หรือว่าทะเลาะกับใครหรือมีปัญหาเราไปกินเหล้าอะมันไม่ใช่ดีขึ้นนะ
มึง
มันยิ่งแย่ลงนะ
ไม่มี feel นั้นแล้วอะมึงว่า
ไม่มี feel แล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ถ้าแบบจะเครียดจริงๆเนี่ยก็อยู่กับมันแล้วก็กินกันที่ห้องอยู่ที่ห้องกันสองคน
อยากดื่มจริงดื่มที่ห้องอืม ระบายบททุกข์กันในห้องเนาะ
ใช
ในที่ในที่ลับของทุกคน
่ แก้ปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็ทำตัวเองให้เลิศแล้วก็มีคุณค่า
ใช่
ต้องบอกว่ายุคสมัยเนี้ยมันมีโซเชียลมีเดียเยอะมากเกี่ยวกับแบบการพัฒนาตัวเองมันเป็นพลังบวกเป็น
ถูก
positive ทุกอย่างให้เราได้จริงๆ
ใครเคยทำอะไรดราม่าแล้วรู้สึกว่าโหถ้ารู้งี้กูไม่ทำดีกว่าอยากรู้เคส
เออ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 อยากรู้ ตอน
คอมเมนต์มาเล่นๆนะอืม
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะคะ ตอนเด็กๆเคยแบบ อยากกรีดแขนอยากกรีดแขน
เออแต่ว่ามันเจ็บปะ
นั่งร้องแต่มันแต่พอเอามีดมาว่ามันน่ากลัวไม่เอาคือ
เออจริงมันทำไม่ได้เธอ
คืออย่าไปทำทุกคนใครที่เด็กน้อยหรืออะไร
อืม
อย่าทำร้ายตัวเอง
อืมใช่ประมาณนี้เนาะ
จบ โอเคไปละบ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ